เย้ผมรุ่นลำลูกกาครับวันนี้อยู่จันทบุรีนะผมนี่มาดูสองพันยี่สิบ อันนี้เทอร์โบสามพันปากสี่หนึ่งนะครับผมเย็ดเคแม่งโคตรโหดไอ้สัตว์อันนี้มารอบพันเลยนะเย็ดเค เดี๋ยวฟังเสียงอันนี้มีเต็มนะวัยรุ่นเต็มนะรถแข่งนะเนี่ยนะเดี๋ยวผมมาตาให้ฟัง อันนี้ท่อออกใต้คนขับนะครับ ผมตายฟังขนทุเรียนอยู่ ขนทุเรียนไม่เป็นไรครับเราทำได้ครับ เย้แม่งมาหวานรับประทานนี่จ้า อ่ะเดี๋ยวเพื่อนได้ฟัง หวานเจี๊ยบ นะเดี๋ยวมาดูอีกคันสองพันยี่สิบอันนี้เทอร์โบเดิมนะครับ มี remap แล้วก็มีกระป๋องไว้เกตมาแล้ว นี่เลย เทอร์โบเดิมครับ อันนี้ท่อออกหน้าเพามานะผมตาให้ฟัง เก่งหวานจัด เป็นไงได้ปะ ไอ้นี่พอไอ้นี่พอ ครับ ใจสกิดมาครับผมอยู่จันทบุรีครับที่นี่แหละจบ